วิธีสมัครสมาชิกบนเว็บไซต์ 1688 เถาเป่า และทีมอ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกบนเว็บไซต์ 1688 เถาเป่า และทีมอนะคะ โดยแค่เราสมัครสมาชิกแค่เว็บเดียวก็สามารถใช้ได้ทั้ง 3 เว็บเลยค่ะ อันดับแรกให้เราเปิดเว็บไซต์ 1688 ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้คลิกตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกแล้วจะมีหน้าต่างแสดงเงื่อนไขการสมัครสมาชิกขึ้นมา ให้เราคลิกปุ่มสีส้มตรงนี้เพื่อเป็นการยอมรับเงื่อนไขนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าเว็บจะมีอยู่ 2 หัวข้อให้เราเลือกค่ะ หัวข้อที่ 1 ตรงนี้จะเป็นการสมัครสมาชิกในรูปแบบธุรกิจ เช่น ร้านค้าที่ต้องการจะเปิดขายสินค้าใน 1688 และหัวข้อที่ 2 จะเป็นการสมัครสมาชิกรายบุคคล ให้เราเลือกตรงหัวข้อที่ 2 ได้เลยค่ะ โดยช่องแรกลูกค้าสามารถตั้ง username ที่ต้องการได้เลยนะคะ ช่องต่อมาให้เรากำหนดรหัสผ่าน การกำหนดรหัสผ่านให้กำหนดตั้งแต่ 6 ถึง 20 หลักนะคะ โดยต้องมีตัวอักษรประกอบในรหัสผ่านอย่างน้อย 1 ตัวอักษร เพื่อเพิ่มการรักษาความปลอดภัยและยากต่อการคาดเดาค่ะ จากนั้นให้ใส่รหัสผ่านเดิมเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งค่ะ ต่อมาช่องที่ 4 ตรงนี้เป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นบวก 86 ซึ่งจะเป็นของประเทศจีน หากประเทศไทยจะเป็นบวก 66 ค่ะ ลูกค้าสามารถเลื่อนลงมาเพื่อค้นหา หรือสามารถทำได้โดยกดที่คีย์บอร์ดปุ่ม Ctrl บวก F ด้านบนของเว็บไซต์จะแสดงช่องค้นหาให้ ให้เราพิมพ์ตัวเลข 66 ลงไป ตรงช่องนี้ก็จะแสดงรหัสตัวเลขที่ลงท้ายด้วย 66 ให้ลูกค้ากด Enter ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ 66 เมื่อเจอแล้วให้กดคลิก 1 ครั้ง จากนั้นให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่ช่องด้านหลัง และให้ตัดเลข0ตัวหน้าทิ้ง เช่น เบอร์โทรของลูกค้าเป็น 0811234567 ตัด0ทิ้งไปก็จะเป็น 811234567 ค่ะ บรรทัดสุดท้ายให้สไลด์เป็นแถบสีเขียว แล้วมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านหลัง เพื่อเป็นการยืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเรา จากนั้นให้คลิกเครื่องหมายถูกที่หน้าช่องสี่เหลี่ยม แล้วให้กดปุ่มสีส้มเพื่อเป็นการยืนยันในการลงทะเบียนค่ะ เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้ว เว็บไซต์ก็จะปรากฏหน้าต่างเพื่อให้เรากรอกรหัส OTP ให้เรากรอกเลข OTP ที่ทางเว็บไซต์ส่ง SMS มายังเบอร์ที่เราลงทะเบียนไว้ เมื่อใส่แล้วกดปุ่มสีส้มได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาทำการล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์กันนะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าล็อกอินขึ้นมา ตรงช่องล็อกอินจะเห็นว่ามี 2 หัวข้อให้ลูกค้าเลือก โดยในส่วนของช่องแรกจะเป็นการล็อกอินโดยใช้ username ส่วนหัวข้อที่ 2 จะเป็นการใช้เบอร์โทรศัพท์ของเราในการล็อกอินค่ะ ในที่นี้ขอแนะนำให้คลิกที่หัวข้อแรก เป็นการล็อกอินด้วย username นะคะ ซึ่งจะสะดวกกว่าค่ะ ให้กรอก username และรหัสผ่านลงไป เพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็ลงทะเบียนเว็บไซต์ 1688 เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากลูกค้าต้องการซื้อสินค้าจากเถาเป่าหรือ Tmall ก็สามารถใช้ Username และ Password ที่สมัครจากเว็บ 1688 ได้เลยค่ะ ให้ธุรกิจของคุณเติบโต เลือก JMF CARGO เป็นผู้ช่วยนะคะ